ก็ต้องขอปิดเพลงก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
What the heck
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องกับการบิวของ
ใช่
Build A Boat นะครับ ว่า
ใช่นี่เหรอ
จะให้บิว Going Merry
โปรเจกต์ไอวะ
ให้เสร็จก่อนหรือโปรเจกต์ Heiwa ให้เสร็จก่อน
นี่คือโปรเจกต์โอเคโอเค
แต่ถ้า แต่ถ้าไม่มีการโหวตเราจะไปทำ Going Merry กันให้เสร็จก่อน แล้วนี้ก็จะตามมานะครับผม โอเครีวิวได้
ก็นี่ก็นะอย่าอย่าไปสนเรื่องที่ว่าผมวางยิมผิดที่นิดนึงนะเพราะว่าเพราะว่าผมคาดคะเนผิดไปนิดนึงวางบล็อกผิดนิดเดียวบล็อกเดียวเลยจริงๆวางบล็อกผิดบล็อกเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย
เราก็เดินตามเขานะครับทุกคน
นี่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 ก็ที่คิวลูเมียนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองนะแล้วก็ตรงนู้นอ่ะมันจะมีรูปปั้น
อันนี้อันนี้เหมือนเมือง Heiwa เลยนะครับ
แต่ยังไม่เสร็จนะนี่ประมาณหก
เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปให้เท่าที่จะคล้ายได้แล้วกันนะ อันนี้มี
นี่ก็เอ่อ Ravenite Statue ซึ่งก็เป็น
อันนี้คือทุกคนก่อนไปอีกเมืองหนึ่งจะเจอแน่นอน
เอ่อปั้น ใช่ไปแลนลี่แลนด์จะต้องเจอก่อนแล้วก็ทุกอย่างทุกหน้าคือบ้านทุกหลังมันยังโล่งโจ้งอยู่
โอ้โอ้แคนดี้ผมหมด ผมขอ boost ความแรงก่อนทุกคน boost ความแรง เอาเอามาแล้ว boost ความแรงแล้ว
เขาบอกเลยว่าเอ่อบ้านทุกหลังเนี่ยมันโล่งเว้ยเพราะก็ยังไม่ได้ทำข้างใน
รีวิวสิครับนี่คืออะไรครับ
เอ่อที่ฮิล healing station เข้าไปได้ด้วย
เข้าได้เหรอ
แต่ว่าทุกอย่างโล่งมาก
โอ้โล่งอยู่นะครับ
ยังทำไม่เสร็จเว้ยมัน
เฮ้ยแต่เขามีความเฟี้ยวนะ ข้างในเขาแบบไอ้นี่นะ
ฮะ
มันทะลุได้นะทุกคนนี่
มองทะลุได้มองทะลุได้ใช่มองทะลุได้
เอ๊ะ เราเลิกยุ่งกับตัวเองตรงนี้ละไป
<chuckles> ตรงนี้จริงๆอ่ะยิมมันควรจะอยู่ตรงหน้าเลยเว้ย
โอ้ย เกือบตกไปเมื่อกี้
แต่กูวางบล็อกผิดไปอันเดียว
ผมก็เลยไปตรงนู้น
ก็เลยไปดูดิ
นี่นะครับผม อันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคน
ขอบอกเลย ใช่ขอบอกเลยว่า
นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหวิน
ประมาณห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ผมเคยมาช่วยอยู่นิดนึงแล้วก็ไม่ได้ช่วยเลยนะ
ก็คือมึงไม่ต้องสนใจเหี้ยอะไรเลยเพราะข้างในยิมมันโล่ง
อันนี้คือเหวินสร้างเกือบหมดเลยนะทุกคน
เออข้างในยิม
ผมเคยช่วยอยู่นิดนึง ผมจำได้
ข้างในยิมมันคือโล่งมากทุกคนแล้วเขาบอกเลยลูกกลมลูกลูก
ดูทุกคนละเอียดมาก ดูงานรายละเอียด
ลูกบอลลูกเนี้ยพวกเนี้ยมันไม่ยากเลยเว้ย
นี่นะครับทุกคน
ยากตรงเดียว ดิสไอ้พวกดิสพวกเนี้ยยากชิบหาย
ใช่ทุกคนแบบพลังไอรอนแมน นี่เลย
ก็เหี้ยละ
ใช่
ดิสลู
เดียวกันเลยเนี่ย เนี่ยทุกคน
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละมันคือดิสลูเมียน
เนี่ย พลังไอรอนแมนทุกคน
<chuckles> เอ๊ะมันก็ดิสลูเมียนนั่นแหละ
อันนี้คุณทำเองไหมฮะ เอ๊ะ
เอาเองทุกอย่างวงกลมก็ทั้งทำเองเหี้ย
กดได้ด้วยปะเนี่ย กดไม่ได้หรอ
มันเป็นไม่มันเอาดักมันเอาบล็อกวงกลมมาใส่แทนตรงนี้เข้าไม่ได้ทีมันยังไม่เสร็จ
เข้าได้ไหมยังเข้าไม่ได้ นี่ทุกคน ข้างในเป็นอย่างนี้นะ ยังไม่ได้ทำ
โล่ง
แต่ว่าเขาก็ต้องสร้าง
ใช่
schedule เอ้ย structure เอ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะ
structure เอ่อหินทั้งหมดเราต้องทำแบบเป็นภูเขาหินล้อมรอบมันจะมีหินล้อมรอบเอ่อเมือง
อ่ะ structure นั่นแหละ ดูครับ สี่อันใช่ไหม
Heiwa เลยเว้ยซึ่งนั่นที่สิ่งที่ยากที่สุดแล้ว
อ่ะ
แคนดี้หมดตรงนี้เติมไม่ได้ด้วย
อะไรอีก
ก็นี่กับมันไม่มีอะไรหรอกมันก็มีแค่เนี้ยยังไม่เสร็จ
หมดแค่นี้ใช่ไหม
ก็ประมาณนี้แหละ
ไม่อันนี้คือเท่าที่มีใช่ไหม
เท่าที่มีเนี่ยเรามีจริงๆในบ้านก็มีบางส่วนนะก็ยังมีแบบเฟอร์นิเจอร์นิดนึงไม่เยอะขนาดนั้น
โอเคทุกคนเราจะดูลงนะทุกคน ยังไม่โชว์ดีกว่า
เออใช่ยังไม่โชว์ดีกว่าเพราะมันไม่มีอะไรเลย โอเคต่อไปก็เดี๋ยวโหลดโปรเจกต์แมน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังยังโอเคยัง
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยชื่ออะไรนะเหมือน
ฮอกกานอชฮอกกานอช
ฮอกกเนชนะครับ
แล้วก็จะมีเอ่อกล่องลูเมียนอีกซึ่งอยู่อีกสล็อตหนึ่งนะเออ
อันนั้นคือผมเป็นคนช่วยทำเต็มๆเลยแหละ
ใช่
แบบทำคนละครึ่งเหมือนปั้นโมเดลผมทำ เรื่อง
แต่ยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จ
movement โอเคเอา Going Merry เก่ามาได้เลยเราจะ remodel แล้วทุกคน มันจะใหญ่แบบสเกลเท่าเกือบหนึ่งต่อหนึ่งเลย
หาก่อนอยู่ไหนวะ นี่ไงมาละโหลดมาละ
เดี๋ยวเราวูฟไปตรงตอนที่มันมาเลยแล้วกันนะเสียเวลามาก
โหลดเสร็จเพราะว่าเฮียโปรเจกต์ไขวะมันแม่งใช้เวลาโหลดไอ้ลบนานมาก พูดง่ายคือมันใช้เวลาลบไวกว่าโหลดอีกเพื่อน มันใช้เวลาแล้วแม่งใครยิงแคนนอน
แอบดูก่อน เฮ้ย เอ๊ะมึงทำเสร็จแล้วเหรอ
นี่ก็เสร็จตั้งนานแล้วล่ะ
ต้องไม่บอกกูอะเราทำคลิปไปยังอ่ะ
จะไม่ ยัง
เอาอีเวน
จริงๆมันเสร็จแล้วแต่ว่าเรือยังไม่เสร็จเรือตรงข้างๆอ่ะยังไม่เสร็จ
เฮ้ยทุกคน เอาเนี้ยแหละเวิร์นไม่ต้องเปลี่ยนหลักชอบ
โอเค
นี่ทุกคนเราจะทำอันนี้นะครับแต่มันจะเป็นร่างสมบูรณ์นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ร่างแทร็กนะครับ
อันนี้คนละอันกันเว้ยอันนี้มันเป็นแบบเป็นอ่าของคลิปเว้ยแต่ว่าเรา cancel ไปละ
เราลืมนะครับเพราะช่วงนั้นเรายุ่งจนลืมไปเลยว่ามีอันนี้อยู่
ใช่ ใช่
เฟี้ยวเฟี้ยวตึงๆ
ก็ยังไม่เสร็จหรอก ก็ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแล้วมันต้องทำน้ำอะไรเยอะเลย
โอเคแล้วนะครับ
อืมแล้วอยาก
อ๋อนี่เฮ้ยทำรายละเอียดนี่
ฮะมันยัง
นี่คือที่มันแบบมายืนกันร้องไห้ใช่ไหม
ลูฟี่ยืนตรงนี้เราจะมีเรือข้างหลัง
ผมบอกเลยฉากนี้ผมดูน้ำตาแตกเลย
มันไม่ตอนนี้เป็นเรือที่ลูฟี่ยืนไปแล้วข้างหลังอ่ะมันจะมีเรืออีกลำหนึ่งอ่ะ
อินเกิน ใช่ ลูฟี่แบบอยู่คนเดียว
แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเรืออีกลำหนึ่งลำใหญ่ๆซึ่งกูจะไม่ทำ เพราะมันเปลืองเวลา
นี่ทุกคนเราจะทำอันนี้แบบรี remodel แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยก็ได้ใช่ไหมเวิร์นเกือบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ
หนึ่งต่อโอ้ได้คือก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งไม่มันก็ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่งก็ก็ได้อยู่เพราะว่าถ้าเกิดทำเนี่ยถ้าเกิดเราทำถ้าเกิดอยากจะให้เราท
ไหน ไหน spoil cannon ที่ทำหน่อยเวิร์น
ำเออ ติดโอเคได้ นอนก่อนใช่
ทุกคนนี่คือโครง cannon เราดูไม่จบเราให้ดูแค่นี้ด้วย
ต้องรอก่อน
<laughs> เราแบบอย่างนี้จริง
<laughs> เออเด็กที่เด็กเพจมีแค่นี้มีแค่นี้
ๆไม่เราต้องให้ complete ก่อนอันนี้เป็นแบบโปรเจกต์ไม่ได้เลยอันนี้
โปรเจกต์ลับโปรเจกต์ลับ
ใช่คนโอเคนะก็โหวตมาได้คอมเมนต์เดี๋ยวเราก็จะ
เออ ในคอมมิว หรือไม่ก็ใน community post ใช่ไม่ใช่
ทำโพสต์ด้วยนะทุกคน
community post
เจอกันสักที่หนึ่ง อันไหนเยอะกว่าก็ทำนั้นก่อนแต่ขอให้เป็น Going Merry เถอะเพราะว่า
ใช่ ใช่
ถ้าทำไฮวะก่อนโอ้โหแม่ง
เพราะว่าใช่
Going Merry น่าจะถูกลืม
สามอ่า การคาดคะเนของกูแล้วโปรเจกต์ Heiwa จะเสร็จภายในสี่ปี
โอเคทุกคน
สี่ถึงสามสามถึงสี่ปี
โปรดขอร้อง อย่าหาโหวต
สามถึงสี่ปีขอร้องโปรดโปรเจกต์เมรี่
นาน โอเคนะทุกคน แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบา ย